สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แล้วเวียกแล้วนะคะเนาะ เฮ็ดผมให้ลูกค้าแล้วก็สิมาเฮ็ดปลาหมกหม้อกินจ้ะ หาใบตองมาได้ก็เฮ็ดหมกหม้อเนาะ ซื้อปลาขะแยงนะจ้ะ ปลาขะแยงกับปลานิล มาหมกหม้อจ้า แล้วเราก็มาหั่นข่าตะไคร้กันนะคะเนาะ แล้วเราก็เอาไปตำจ้ะ หั่นหยาบๆ ตำหยาบๆ ข่าตะไคร้ใบบักกูดธรรมดานี่ล่ะจ้าเนาะ สมุนไพรในครัวเรือนบ้านเฮานี่ล่ะ หมกปลาหมกหม้อ พอหาใบตองยาก เฮาก็ใส่หมกหม้อนะจ้าเนาะ ใส่น้ำเอาเจาะน้อยๆ แล้วก็ใส่ไฟอ่อนๆ จ้านะ แล้วก็พริกนำเด้อ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกนำ แต่ว่ามีหัวหอมแดงนะจ้าเนาะ มีแต่กระเทียมใส่ ใส่กระเทียมก็ได้ เดี๋ยวเราก็ไปตำกันเลยนะจ้านะ ไป ตำหยาบๆ นะจ้านะ บ่ต้องตำละเอียดจ้า ตำพอให้มันแตก ก็สิประมาณนี้นะจ้านะ ประมาณนี้เลย ตำหยาบๆ ประมาณนี้นะจ้า บ่ต้องตำละเอียดหรอกจ้า อันนี้ก็เป็นปลานะจ้านะ ปลาขะแยงกับปลานิลที่เขาเตรียมไว้จ้า เขาเตรียมไว้ใส่ห หม้อไปเลย นี่ก็เป็นพวกสมุนไพรที่เราตำไว้นะจ๊ะนะ พวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ก็ตักเทใส่เลยจ้ะ แล้วก็ปรุงรสนะจ๊ะนะ นี่ก็จะเป็นชูรส อันนี้เป็นเกลือนะจ๊ะเด้อ อันนี้สิใส่เกลือแทนน้ำตาล สิใส่เกลือแทนน้ำปลานะจ๊ะนะ เว้าผิดนะ โอ้ยเนาะ ลิ้นพันกัน ใส่เกลือแทนน้ำปลา หยอดน้ำตาลนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อม ขาดบ่ได้ก็คือใบแมงลักนะจ๊ะนะ ใบแมงลัก คือใบอีตู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ต้นหอม มักผักหยังก็ใส่นะจ๊ะนะ มักผักหยังก็ซื้อมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะจ๊ะนะ ใส่ผักชีลาว แล้วก็คนนะจ๊ะ คนมันเข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟอ่อนไปจ้ะ นี่เฮาคลุกไข่กันเรียบร้อยนะจ๊ะนะ นี่แหละคือหมกหม้อจ้ะ แล้วเฮาก็ไปตั้งไฟอ่อนเลย เรียบร้อย ตั้งเตาเรียบร้อยนะคะ รอเวลาสุกแค่นั้นเอง โอ้ย หอมหอมเด้ ได้ที่แล้วจ้านะ สุกแล้ว หอมหอม ปลาหมกหม้อเฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้าเนาะ เป็นตาแซ่บหอมหลายจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เสร็จแล้วนะคะ มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า หมกปลาเฮาแล้วเนาะ หมกปลาเฮา ตำถั่ว ข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บคัก เฮ็ดเองแซ่บเองนะจ้านะ มาจ้า มากินหมกปลา บ่มีใบตองกับหมกหม้อนะ